สวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมเราอยู่กับผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity กันอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมมีบิงโก1ชุดนะครับผมที่อยากจะมาบิงโกให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้ดูกันนะครับผมนะก็เห็นมีคนคอมเมนต์มานะครับผมเขาบอกว่าบิงโกชุดนี้นะครับคุ้มมากนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมซื้อบิงโกมาทั้งหมด10ชุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมากดกันนะครับผมนะไปเซตแรกมานะ มาก่อนเลยนะครับเห็นเขาบอกว่าคุ้มนักคุ้มหนานะครับผมไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะ <laughs> สำหรับทริคของผมนะครับในการบิงโกวันนี้นะผมไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะครับผมจะใส่ทั้งหมดเลยนะครับผมนะก็คืออย่างละ2เม็ดนะครับผมนะอาจจะเป็นมรกต2เม็ดนะครับผมนะเพชร2เม็ดทับทิม2เม็ดนะครับผมนะได้แล้วนะครับผมเกลือไหม เฮ้ยโอ้โห อันแรกก็มาเลยว่ะคุณผู้ชมนะ ครับโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับผมอันนี้เนี่ยคือตัวชุดนี้นะครับผมเคยบิงโกไปแล้วรอบนึงนะคุณผู้ชมนะครับผมนะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะคือบิงโกไปแค่ไม่กี่เซตนะครับ ก็รู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาชุดถัดไปกันนะคุณผู้ชมนะครับชุดที่2นะครับ มาเดี๋ยวมาดูว่ามันจะคุ้มค่าไหมนะครับ ใส่ไปนะฮะ แล้วทำไมรถกูเลื่อนอย่างนี้เนี่ย <laughs> นะฮะโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป นะฮะ อย่างละ2นะครับ อุ้ยไข่มุกหมดแล้วแย่แล้วพอดีเอาไข่มุกมาน้อยด้วยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเรายังมีเรื่องของอันอื่นอยู่นะฮะ คริสตัลอะไรอย่างนี้นะครับโอเคจัดไปนะครับค่อยๆมาค่อยๆมา มาอย่างอะลูก <laughs> มาอย่างอะลูก อ่ะ โอเคอีกตัวนึงเอาปึ๊บ ถ้าสมมติว่าไม่ได้เนี่ยโอเคได้ละ เกลือไหม นะครับได้เพชรมา1อันนะครับ <laughs> อันนี้ถือว่าเกลือนะคุณผู้ชมนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับบิงโกมานะครับ ดูกัน ว่าจะได้ไหมนะครับว่าจะดีไหมนะฮะ โอเคค่อยๆไปนะครับ มรกตมา <laughs> อย่างละ2นะครับอย่างละ2ผมก็ไม่รู้ว่าทริคนี้มันสามารถใช้ได้ไหมนะครับผมนะแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะเผื่ออาจจะแบบว่าช่วยได้นะครับเมื่อกี้เราใช้ทับทิมไปเราใช้มรกตแทนนะครับโอเคได้แล้วเกลือไหม โอ้โห <laughs> ได้หนูมานะครับผมนะรู้สึกว่าหนูเนี่ยก็คือจะเกลือนะครับผมนะนะครับผมราคาของหนูตอนนี้ครับผมอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับผมนะแต่ก็ลองขายไปดูแล้วกันนะครับผมนะสัก 3,500 นะครับ 3499 แล้วกันนะครับผมนะนี่แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับผมนะ ครับโอเคมาชุดถัดไปนะครับ มา โอเคครับค่อยๆไปนะครับ ทับทิมมาเอาทับทิมหมดแล้วเหรอเอ้ยทับทิมเหลืออีกเม็ดนึงครับมรกตใกล้หมดละมาได้ไหม โอ้โหได้กบ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับก็ไม่เป็นไรผ่านไปก่อนนะครับ มา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมฟาร์มบุษราคำมาเยอะแยะเนี่ย <laughs> ทั้งที่เราจะมาเปิดบิงโกนี้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเพิ่มแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะจดทุกการลงทุนทุกอย่างนะครับผมนะว่าเราจะคุ้มได้คุ้มเสียขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะครับเนี่ยครับผมแล้วตอนนี้ผมก็ซื้อของมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามากดกันนะครับไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> นี่ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมา เพชรมา เอาเพชรหมดเหรอโอเคเดี๋ยวทับทิมแล้วกันนะ ใช้นี่แทนแล้วกันนะครับ ทับทิมสัก2เม็ดนะครับผมนะแล้วก็ไข่มุกสัก2เม็ดนะครับ เฮ้ยได้แล้วโคตรไวเลยอันนี้ มา โอ้โหได้หนูนะครับ <laughs> เกลือนะครับผมนะโอเคถัดไปนะครับ ทับอันไข่มุกไปนะครับ มานะครับผมแล้วก็มรกตสัก2เม็ดแล้วกันนะครับมรกตยังไม่ได้ใช้เลย โอเคนะครับ คริสตัลสักเม็ดนึง ไม่รู้เกี่ยวเปล่าแต่ก็ทำไว้ก่อน <laughs> มานะครับ ยังไม่ได้อีกเหรอ โอเคยังไม่ได้อีกชิ้นหนึ่ง มา เฮ้ย โอ้ย metallic half gray นะครับผมนะ metallic half gray นะครับโอเคนะครับไปต่อครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับไป ทับทิมมานะครับถัดไปนะครับเป็นไข่มุกนะครับ มาค่อยๆมาอย่างละ2เม็ดนะครับ พอดีมรกตมันถูกนะผมซื้อมา2อันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ คริสตัลมา มรกตอีกอันนึงแล้วกันเอา แล้วก็คริสตัลมา ปึ๊บ ได้หนูครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ตอนนี้เราบิงโกมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าเราจะบิงโกมาทั้งหมดประมาณ7ชุดแล้วนะครับผมนะตอนนี้เหลือ3ชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือจะได้เรื่องของสีมานะครับโอเคไปต่อนะครับ ผมจะกดมรกตแล้วกันนะครับผมมรกตผมมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับราคาถูกด้วยนะช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทับทิมนะครับผมทับทิมราคาถูกนะครับไข่มุกนี่คือราคาแพงมากเลยนะฮะ เราก็ไม่อยากจะเล่นมาก <laughs> มาได้ไหม ปึ๊บ ได้หนูมาอีกแล้วครับ <laughs> เหยียดโผงชิบหายมาชุดถัดไปนะครับ2ชุดสุดท้ายครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมา บิงโกกันยาวๆนะครับ มรกตอัดให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามรกตเรามีเยอะมากนะครับ มา คริสตัลมา ได้แล้วได้ไหมได้ไหมมาลุ้นกันปึ๊บ นะครับได้กบมาแม่งเอ้ยชิบหาย <laughs> ชุดสุดท้ายครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับบิงโกชุดนี้นะครับผมนะ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม นะฮะ มายาวๆนะครับ มา มรกตมา ได้ไหม ปึ๊บ โอ้ได้หนูมาว่ะ <laughs> โอเคนะครับผมนะคุณผู้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันก่อนเบื้องต้นนะครับผมว่าสำหรับเซตนี้นะครับเราได้อะไรมาบ้างเราเสียอะไรไปบ้างนะคุณผู้ชมนะครับ สำหรับเรื่องแรกเลยนะครับผมนะเป็นเรื่องของบิงโกนะครับผมบิงโกเนี่ยนะครับผมจะตกอยู่ชุดละประมาณ 26,990 บาทนะครับผมซื้อมาทั้งหมด10 เล่มนะครับผมนะ10 ชุดนะครับราคาเนี่ยนะครับผมจะตกอยู่ที่ประมาณ 269,900 บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมนะครับในเรื่องถัดไปนะครับผมที่ผมซื้อมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของไดอารี่สีแดงนะครับผมนะทั้งหมด10 เล่มนะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 324,900 บาทนะคุณผู้ชมนะครับถัดไปนะครับผมได้ซื้อทับทิมมานะครับผมจำนวน 59,000 นะครับแล้วก็ได้ซื้อมรกตมา 18,000 นะครับซื้อไข่มุกมานะครับผมนะ 125,000 บาทนะครับผมนะ ถัดไปนะครับผมสิ่งที่เราซื้อมานะครับผมก็คือเรื่องของคริสตัลนะครับผม 54,999 บาทนะครับนะครับผมราคาเบ็ดเสร็จตอนนี้นะครับผมต้นทุนทั้งหมดที่ผมใช้ไปในชุดนี้นะครับ10 ชุดทั้งหมดราคาเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 581,899 บาทนะคุณผู้ชมนะครับผมอันนี้คือราคาที่ผมได้ใช้ไปทั้งหมดนะครับ นะก็สำหรับตัวที่เราได้มานะครับผมทั้งหมดในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของหนูนะครับผม5ตัวนะครับมีกบด้วย2ตัวนะครับ <laughs> แล้วก็ของที่เราได้มาในวันนี้นะครับผมก็มี2ชิ้นนะครับมี Metallic Half Gray นะครับผมแล้วก็ Metallic Blue Cloud นะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันนะครับผมว่าสำหรับอันนี้นะครับผมมันจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับMetallic Half Gray นะครับผมจะอยู่ที่ราคาประมาณ 270,000 บาทนะคุณผู้ชมนะครับ อีกอันนึงนะครับผมก็เป็นเรื่องของ Metallic Blue Cloud นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคนะครับของ Metallic Blue Cloud นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 469,999 บาทนะครับโอเคจัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมที่เราขายของได้ทั้งหมดนะครับผมราคาเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่รวมหนูกับกบนะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ 749,998 บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเรื่องของต้นทุนในวันนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบิงโกนะครับผม10 เล่มนะครับไดอารี่นะครับผมหรือว่าทับทิมอัญมณีต่างๆนะครับผมนะต้นทุนทั้งหมดอยู่ที่ 581,899 บาทนี่เองครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับผมซึ่งหักลบกบหนี้กันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับทั้งหมดที่เราจะได้ในวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 168,099 บาทนะครับผมนะนะครับ <laughs> ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าสำหรับเรื่องการ drop ใบไดอารี่หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมนะก็มันสามารถที่จะ drop เองได้นะครับผมวิ่งแป๊บเดียวนะครับผมก็คือ drop มาแล้วนะอย่างเช่นไดอารี่สีแดงเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อได้นะครับผมนะสามารถไปวิ่งที่ quest นั้นได้เลยนะครับผมนะก็จะ drop ค่อนข้างได้ยังง่ายนะครับรวมถึง drop อัญมณีด้วยนะคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออะไรเลยนะคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบบิงโกหรือว่าสิ่งที่ต้องจำเป็นหรืออัญมณีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าวิ่งตรงนั้นไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทำมานะครับผมเพราะว่ามีคุณผู้ชมผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าบิงโกเซตนี้เนี่ยนะครับผมเขาสามารถทำเงินได้ถึงเป็น10 ล้านเลยนะคุณผู้ชมนะครับ10 ถึง 20M นะครับผมเขาว่างั้นนะครับผมนะแต่ก็ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะผมว่านะครับถ้าสมมุติว่าไปวิ่งเองนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ขี้เกียจไปวิ่งนะครับก็เลยใช้เงินแก้ปัญหานะครับผมโดยการซื้อนะครับ <laughs> หน้าหมั่นไส้ชิบหาย <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปบิงโกแบบนี้นะครับผมมีเซตบิงโกแนะนำนะครับผมอยากให้ผมเป็นบิงโกชุดไหนนะครับผมสามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมเงินนะครับผมมาบิงโกให้คุณผู้ชมได้ดูนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอ้ย holy fucking god <laughs> เออ